สวัสดีครับคุณพ่อครับ มีปัญหาอยากจะสอบถามคุณพ่อ ผมเห็นเพื่อนบางคนบอกว่าอาการ 32 ต้องท่อง ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง แล้วทำไมคุณพ่อจึงบอกว่าไม่ต้องท่องครับ
อ้างอิงได้ใน มหาสติปัฏฐานสูตรนะ มหาสติปัฏฐานสูตร ทีฆนิกายมหาวรรค ข้อ ปฏิกูลมนสิการบัพ ปฏิกูลมนสิการบัพพะ ภิกษุย่อมพิจารณา กายนี้นี่แลเห็นไหม ตัดคำว่าพิจารณา ภิกษุย่อมพิจารณา กายนี้นี่แล เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นไปเบื้องต่ำ แต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่ามีอยู่ใน กายนี้คือ ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกอันนี้พระไตรปิฎกนะ พระพุทธเจ้าตรัสชัดเลยเนี่ยเป็นการเกาะศพข้ามฝั่งปฏิกูลสกปรกทั้งนั้นนะหรือป่าช้าทั้งเก้าอะไรเนี่ยพี่นาตัดให้พิจารณา และบางคนไม่เข้าใจไปท่อง มันก็ผิดไปอะสิพระพุทธเจ้าตรัสให้พิจารณาแล้วก็ไปท่องก็เป็นพยัญชนะปฏิรูป ขอย้ำนะเหมือนย้ำหัวตะปูต้องหลายครั้งหัวตะปู ตะปูจึงจะแน่นเมื่อวานนี้ก็พูดไปทีแล้ว พระพุทธศาสนาเสื่อมเพราะอะไร ไปกดมือถือดูได้สูตรที่10ข้อ286อังคุตตรนิกายทุกกนิบาต ตรงกับ ฉบับมหามกุฏเล่มที่33หน้า398เรียนมาไม่ดีแล้วมากล่าวให้ผิดเพี้ยน ด้วยพยัญชนะปฏิรูป พยัญชนะปฏิรูปก็คือไม่ได้ตรัสไว้ไม่มีในพระไตรปิฎกแต่ว่าเอามาสอน พระพุทธเจ้าตรัสนะเพื่อความฉิบหายเพื่อมิใช่ประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก ภิกษุนั้นจะประสบบาป เป็นอันมาก และยังชื่อว่าทำสัตธรรมนี้ให้อันตรธานไปอีกด้วย สัตว์ประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมากแล้วจะไปไหนอะ นอกจากนรกแล้วจะไปไหนอะนะเตือนมาด้วยความหวังดีพระพุทธเจ้าตรัสอย่างไร คุณก็เอาตามนั้นสิคุณจะไปท่องอะไรอะนะตอนที่ พ่อบวช อุปัชฌาย์ก็ ให้ท่องเหมือนกัน แต่ว่าในที่สุดเนี่ยคือไอ้ท่องเนี่ยเพื่อเลี้ยง ผมขนเล็บฟันหนังแต่เราพิจารณา ปฏิกูลคือไม่สะอาดอะจิตเราหดหู่ใช่ไหม จิตเราก็หดหู่โอ้โหร่างกายเรานี้เต็มเราก็พิจารณาหดหู่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป นี่ไงสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันเห็นไหมเราเห็นในความไม่สะอาดเนี่ยจิตมันก็สงบไอ้ดูในไอ้ความไม่สะอาดไอ้ของสกปรกไอ้ผมเห็นไหมดูรูปดิผม ลมพัดหน่อยโอ้โหเป็นกระเซิง <laughs> ไม่ได้กล้าวผมอะไรเนี่ยผมเป็นเซิงเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างไร เราต้องปฏิบัติอย่างนั้น แล้วก็ข้อเหตุละกามฉันทะในสุมังคลวิลาสินีอัตถกถามหาสติปัฏฐานสูตร ท่านให้พิจารณาหรือใส่ใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าไม่ใช่ตัวตนหรือในสิ่งที่ไม่งาม ว่าไม่งามตรัสให้พิจารณาไม่ใช่ท่อง